มาโซเปโซ เออูเวซูเปโซ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อ <coughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเติมไปเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้ VPN แบบลื่นๆอย่างพี่ปิงแค่60 กว่าๆนะครับไปเติมที่ก็เติมกับพี่ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะ ไปไปไป เว้ย
爆能器落在 B 区。
ว่าแต่ฮิกเอาไอ้นี่ไปอยู่บนดาวทำไมอ่ะ
朋友，
คืออะไรอ่ะ
别放在心上。
วัด
最后一人。
มันทำอะไรไอ้ตัวเนี้ย เอา คนดูผมงง ยิงนี่เอายิงนี่เพื่อน สวยสวย โอ้โหอย่างเยอะโอ้โหอย่างเยอะ
守方获胜。
เฮ้ยทำไมทีมกูเป็นอย่างนี้
那练习小子迟早会把自己传送进我的陷阱里。
ไป เกมแรกนะครับคนดูอย่าเพิ่งนับศพทหาร บอกเลย มันนับไม่เลย
上子弹。
ส่องกันเลยนะครับนาทีนี้ ผมจะไม่ออกไปวัดกับมันตอนแรกนะคนดูนะ
爆能器已部署。
สวยล่วง
猎枭。
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
还剩一名敌人。
สวย
直接进点啊！我已经下包了。
最后一人。力挽狂澜，居然让我也认真了一下。
เว้ยกูตึง เกมตึงเกมตึงคนดู
我们往哪儿走？
ซื้อกอดดีๆหน่อยดิ ดาบาเชชาดาเชเชนะดาบูเบซู <coughs> เอาจานเมื่อกี้นี่ <coughs> ดีนะมันยิงไม่โดนนะครับ แต่เจ็ตนี่ต้องระวังนะเจ็ตมันน่าจะเล่นเป็นว่ะคนดู เจ็ตน่าจะเล่นเป็นนะครับ
哨兵。
สวย
爆能器已部署。
นี่ล่วง
还剩一名敌人。
หวานเจี๊ยบ
攻方获胜。
别等对面的瑞娜进入怪物模式，快干掉他！拿到爆能器了。
ยังใช้ได้อยู่นะสไนเป็ดนี่คนดู เพราะฉะนั้นผมยังใช้สไนเป็ดอยู่นะครับ
上
ปึ๊บหนึ่ง
布置，投放蜂群手雷，
สอง สาม
投放蜂群手雷。
หวานเจี๊ยบ ไม่รู้มันมีเงินซื้อปืนกันหรือเปล่านะฮะ
休息够了，出发吧。部署炮塔。
เว้ยเว้ยเว้ยไฟติดติดดับดับจังวะ
爆能器落在 A 区，
激活蜂群手雷，
最后一人。
一键删除。
หวานเจี๊ยบ
捡他枪，你可以捡他枪啊，你可以捡他枪啊，不用打击啊。
激活蜂群手雷。大招好了，
已清除敌方眼线。
好耶！倒计时开始。呵呵，这话我爱听。
剩余30秒。
场地已清空。
还剩一名敌人。
โอ้ย มันสองมุมคนดู
呵呵，这话我爱听。
ทำได้ขนาดนี้ก็โหดแล้วโอ้โหเลยเมื่อกี้นี้เล่นคนเดียวเลยนี่ว่า โอ้กูจะรู้ว่าแต่เฮก ตอนในเหมือนเดิมนะครับ หมดบี้
投放蜂群手雷，
แล้วมันวิ่งมาโจ๊ะเลยเนี่ย
投放蜂群手雷，
弃掉爆能器，拿到爆能器了。
มาโซเปโซ
放置哨兵，
一起有敌人，
真弱！别挡我的路！爆能器已部署。
好戏开始了！找到间谍了！
激活蜂群手雷，
滚吧！敌人快挂了！
还剩一名敌人，
หวานเจี๊ยบ
攻方获胜。
ยูฮู ผมเพื่อนเราก็เล่นโหดเหมือนกันนะคนดูนะ
没有技术，
บอกแล้วตาแรกอย่าเพิ่งไปวัดผลอะไรนะครับ โกเติงโกเติง
警报器已布置，投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，
เอาเว้ยเอาเว้ย
行者，放置哨兵，爆能器落在 B 区。激活蜂群手雷。
下一个是谁？
再见了，朋友。小小
มุมไหน วิ
最
โอ้โหย ไม่แตกนะคนดูมันใส่เกราะ อ้าว
守方获胜。
อะไรของพวกอิง ไอ้ไหน
攻防转换前最后一回合。
ไปคนดูเลิกถึงเวลาเลิกเล่นสไนแล้ว
拿到爆能器了。
save เงินไหมครับ
给我丢把枪！
ไปไปไป3-3นี่ถือว่านั่นนะรอบนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วนะคนดู
给我丢把枪！给我丢把枪！部署炮塔，上子弹！炮塔被打掉了。发现敌人，上子弹！
爆能器落在 B 区。
สวย เจ็บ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  โอ้โหย ไม่จะโอ้โห เพื่อนกูยังซุ่มอยู่อีกเหรอโอ้ ผมไม่แปลกใจนะแรงแม่งไม่ขึ้น ดูแค่ยิงก็รู้แล้วอ่ะ แค่ยิงก็รู้แล้วอ่ะแรงทำไมมันติดอยู่ตรงนั้น สลับฝั่งแล้วมา
上半场我方最佳。
โอ้ โคตรแบกชิบหายเลยคนดูพี่จะบอกให้ <laughs> What the heck
我受够他们！
แบกจัดจัดแบกจัดจัด
部署炮塔。
ต้องเล่นมุมที่มันยิงได้นะคนดูนะ เนี่ยยิงเป๊าะไปเลยก่อนนัดหนึ่งน่าจะได้หัวหนึ่งแหละ มุมนี้ น่าจะต้องได้ ไม่มีไม่มีไม่มีเอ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 
前往 A 区。好，明白。
爆能器落在 A 区。
上子弹。爆能器在 A 区。发现敌人，
ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง ไอ้เฮียแม่งดาบ อะไรข้างบนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
还剩一名敌人。
找到间谍了。
สวยเออโอ้แม่งดาบเฉยเลยแม่งเอาดาบมาเหล่าพี่เฉยเลยกูจะหลุดเลย
小场面而已，
เฮ้ย
那注意你行为的分寸。
สไนไหมคนดูผมไม่อยากเล่นสไนเลยว่ะช็อตอย่างนี้แม่งไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
放置哨兵。
ปัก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 ได้เลยตรงนี้ <coughs> แต่ต้องยิงเป็นชุดนะยิงแบบ burst นะครับ3 3อย่างนี้ ออกไหม ออกไหม ออกไหมโอเค เฮ้ย
召回机器人，
หามือเอ้ย เอ
前往 A 区。
กูมาไล่สัตว์ โอ้โหไม่แตกเลย
爆能器已部署。
สวยได้หนึ่ง สองสองต้องออกไปเติมเพื่อน อ้าว
最后一人，还剩一名敌人。
飞刀小妞，
ยิง สวย
交给我，
หลังกู
做就对了。
โอ้โหได้ว่ะเพื่อนเรา เฮ้ยพึ่งได้อยู่พึ่งได้อยู่
好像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 
<laughs> โอ้ย ไอ้จิ๊กนั่นพูดอะไรวะ
狂澜！
ใครถึง8 ก่อนชนะมา
好像好像
别害羞了，
那个叫什么来？心什么来着？
你们夸我呢。
心醉什么？好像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 ，
新坠，等这事儿结束，我们两姐妹去找个地方喝咖啡，聊聊以前的问题，如何？
ไม่รู้มันจะเล่นมุมเดิมไหมคุณดูนะ ผมพยายามซื้อระเบิดไปดักก่อน
部署炮塔，投放蜂群手雷，投放蜂群手雷。
废物啊！
เนี่ยมุมเนี่ยดักเลย
能啊，那鬼都能，为什么你不能？
บีบีบี ลวงหนึ่ง
已清除敌方眼线。
下一个是谁？
全在全在全在。
激活蜂群手雷，
别挡我的路！
爆能器落在 B 区。
哦不对，
โอ้โหย
前方开大了哦，前方开大了，没事没事。
你瞎了！还剩一名敌人。
สวยสวย
有鬼偷别人，
ช่วยเพื่อนยิงดิ
哟，真发
สวยทำดี
守方获胜。
เฮ้ยไอ้จิ๊กนี่มันพูดไม่หยุดเลยคุณลงหูวะ
再来一次。
ไม่มีพี่นี่อดเลยนะเมื่อกี้นี่อดพระเอกเลยนะบอกก่อน มาโซเปโซ
放置哨兵，投放蜂群手雷，
หนึ่ง สองนี่
投放蜂群手雷，
อัดไปเลยมุมนี้ อันนี้ย้อนกลับ
警报器已布置。
ไม่มีใครวิ่งมุมนี้จริงๆนะ ไม่เจอเลย
激活蜂群手雷。
สวยติดสโลว์หน่อย
还剩一名敌人。
ทำดี
守方获胜。
รอบนี้แม่งเล่นรอบนี้ยังไงมันก็เล่น A 100% คนดู
赛点。
ผมทุ่ม A เลย
痛苦吧。
ผมทุ่ม C เขาทุ่มซิง แต่ผมต้องวางเครื่องยนต์ไว้ตรงนี้หน่อย
部署炮塔，投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，部署警报器。
ไป รอบนี้ไงก็ A โอ้ย A มีคนเฝ้าเยอะแล้ว ถ้ามันออกกลางมันตายได้เลยนะกูว่าแล้ว เอ
机器人返回，召回机器人。蒙蔽他们。
โอ้โห
爆能器落在A 区，还剩一名敌人。
ตายตัวหนึ่งอยู่ สวยทำดี วู้ฮู้ MVP อีกแล้วพี่โอ
守方获胜。
หวานเจี๊ยบ มาโซเปโซเวเวอร์ซูเปโซมาซูเปโซโอ้โหแรงขึ้นรัวๆเลยว่ะคนดูนี่ โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์โหลดด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อ